ครับผม สวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมอยู่ที่อำเภอพนมทวนนะฮะ จังหวัดกาญจนบุรีครับผม มาดูรถไถฟอร์ดหกพันหกครับ รถเสียไร่อ้อยนะฮะ เลิกกิจการสภาพเก่าเก็บ ปีไถที่ประมาณ สามสิบ ไร่เองนะครับ นะฮะคันนี้ สวยๆครับ ทีสามนะฮะ คันนี้เป็น ทีสาม ตัวแท้ตัวเต็มนะครับ อุปกรณ์ตามภาพเลยนะฮะ เก่าแต่สีนะครับ เครื่องดีเลยนะฮะ เครื่องดี เกียร์ดี ไฮดรอลิกดีนะครับ ยางสวย นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตคุยราคาสักครู่ครับผม นี่ครับ พาชมรอบคันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มายกนะครับสำหรับคันนี้
ถ่ายมันถึงร้อยห้าสิบชั่วโมงถ่ายถ่ายนะมันก็ดีนะ ถ่ายถ่ายไปจน ต้องแก้ผมเคยเยอะ
ครับเจ้าของขายนะฮะอายุเยอะครับ เลิกกิจการนะครับผมรถสวยนะฮะออกป้ายแดงมาเลยนะครับหกพันหกคันนี้
ตั้งหลัง
เอกสารทะเบียนพร้อม
ผมยัง
นะครับผมตัวแท้ตัวเต็มครับ ถือว่ารถสวยนะครับคันนี้เก่าแต่สี เดิมๆทั้งคันนะครับ
ล้านสองแสนหกหมื่นรีอูดไฮบริดจอย ให้ลูกสาวใช้ ล้านสองแสนหกหมื่น
อืม
ไฮบริด
เดี๋ยววางมัดจำมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้มายกเดี๋ยวถ่ายชมนะครับพรุ่งนี้ โอเคครับผม ครับผมก็ทำสัญญาเรียบร้อยนะครับ วันนี้วันที่สองนะฮะเรามารับรถครับหกพันหก ที สามครับสภาพเก่าเก็บ ทำงานปีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ไร่นะครับผมรถเสียไร่อ้อยนะครับ เลิกกิจการนะครับผมเนื่องจากอายุมาก นะฮะ เดี๋ยวเอากลับบ้านเราครับ เครื่องดีเลยนะครับไฮดรอลิกใช้ได้ นี่ครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยว ให้รถถึงบ้านเดี๋ยวแจ้งราคานะครับ เดี๋ยวขึ้นขึ้นกันในตลาดเลยนะครับเนี่ยฮะฉุกละหุกหน่อย นะครับผม ครับผมตอนนี้ก็มาถึงบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหกพันหกคันนี้ ก็ ขยับรถก่อนนะครับก่อนจะลง เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ครับ สวยๆนะฮะ ที เอส เก้าสิบครับพร้อมใช้งาน หกหกหนึ่งศูนย์ครับ พร้อมใช้งาน คันนี้หกพันหกครับพร้อมใช้งานนะครับเดิมๆครับผมเอกสารทะเบียนพร้อมโอนนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวให้ช่างเราขับลงครับอุปกรณ์ ด้านหน้า แข้งดีครับพันสาม โครงสี่นะครับผม กระทะสวยนะฮะยางสวยยางไฟโตนนะครับรถเสียไรอ้อยนะครับ ถ้าได้สนใจรถคันนี้นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ราคาขาย สองแสนห้าหมื่น บาทครับ พร้อมใช้แน่นอนนะครับ รถดูแลอย่างดีนะฮะ เจ้าของเดิมดูแลอย่างดี ใช้งานได้ทุก เอ้พีโอไม่แน่ใจใช้ได้เปล่านะครับผม แต่เครื่องดีเกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะครับ เดี๋ยว วันสองวันนี้ทำคลิปการทำงานให้ชมนะครับผม ปั๊มเร็วเลยนะครับ เก้าจุดสี่นะครับคันนี้ รถหกหกตัวแท้ตัวเต็มเลยนะครับ ยางไฟโซนแท้นะครับผม ดอกประมาณ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หางมีกระเด้งนิดหน่อย ก็ไม่ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ ทำงานได้ เครื่องดีไหมกระดาน
ดีครับ
เครื่องเกี่ยวเลยนะ พวงอะไร
เกี่ยวเลยครับ พวงมาลัยเบาครับ
พวงอะไรเบา นะ
ครับ
หางดับเครื่องไม่ร่วงนะครับ นี่ครับ หกหกแท้เต็มคันไหมช่างตา
ใช่ครับ
เต็มคันนะ ครับ สองแสนห้าหมื่นบาทครับสำหรับรถคันนี้ ถ้าชอบถ้าสนใจก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ นะครับ สวยเดิมพร้อมใช้งานครับ ถ้าต้องการทำสีปรับสภาพตามจุดได้นะครับ ติดต่อสอบถามได้ ครับ คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม ได้รับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ